เลขค่ะแปดศูนย์แปด สองพันขอบพระคุณค่ะลูกค้าจ๋ารายการนี้นำอยู่ที่ สองพัน น้องขอบิดครั้งละห้าสิบใครไม่มีบิดนำนะคะงดปาดทุกกรณีนะ นะคะเนื้อนวะลายเสือค่ะ สองพันหนึ่ง ขอบคุณค่ะพี่ชาย สองพันห้าสิบ พี่พงไม่ทันค่ะพี่จ๋าเนื้อนวะโลหะลายเสือและพี่ดูเลขนะแปดหน้าแปดหลังเขาเรียกว่าเลขร่ำรวยเขาเรียกว่าเลขร่ำรวยพี่แปดหน้าแปดหลังนะคะเลขโค้ดและ number แปดศูนย์แปดรายการนี้นวะลายเสือไม่ได้มีทุกลังนะลูกค้าไม่ข้าม สี่พัน ห้าพัน นะคะนี่คือปิดตาพังพะกาฬจัดสร้างโดยพี่บอยท่าพระจันทร์นะคะพี่แล้วพี่คิดดูนะนวะลายเสือ ไม่ได้มีทุกลังอ่ะพี่พีพีมาแล้วค่ะ สองพันสอง ค่ะรายการนี้อยู่นำอยู่ที่พี่ พี เค สองพันสอง สองพันสาม พี่บิดหมดค่ะรายการนี้นำอยู่ที่ สองพันสาม ลูกค้าจ๋าใส่ได้ใส่สู้ได้สู้นะโหนวะลายเสือหลังที่แล้วหนูไม่เจอนะลูกค้าหลังที่แล้วน้องไม่เจอนะคะพี่ตอนนี้นำอยู่ที่ สองพันสาม ค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้ใส่โดดได้โดดนะคะพี่อ่ะ สองพันสาม หนูนับขิงเลยค่ะ สองพันสาม หนูนับขิงเลยค่ะพี่รายการนี้ลูกค้าจ๋านะไม่ข้าม สามพัน บอกเลยว่าเบามาก นะคะรายการนวะน้องขอบิดครั้งละห้าสิบนะคะพี่ใครไม่มีบิดนำนะคะงดปาดทุกกรณีนะ ใครที่เพิ่งเริ่มเก็บใครที่เพิ่งสะสะสมของพี่บอยอ่ะหนูแนะนำเลยนะพี่รายการนี้เป็นอีกอีกหนึ่งรายการที่น่าเก็บด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยคือนวะลายเสือแล้วไม่ได้มีทุกลังนะคะลูกค้าจ๋ารายการนี้นำอยู่ที่ สองพันสาม ค่ะ นำอยู่ที่ สองพันสาม เลขโค้ดและ number แปดศูนย์แปดค่ะพี่มีใครจะบิดนำเพิ่มอีกไหมคะ ถ้าไม่มีหนูนับแล้วนะลูกค้าตอนนี้นำอยู่ที่ สองพันสาม ลูกค้าจ๋าเตรียมตัวโดดเตรียมตัวปาด โดดให้ขาดปาดให้แม่นนะรายการนี้ค่ะถ้าไม่มีใครให้มากกว่า สองพันสาม ค่ะพี่รายการนี้ค่ะน้องขออนุญาตค่ะพี่ส่งสัญญาณคำว่ารับ ใครอยู่เหนือคำว่ารับรับพาไปเลยจ้าไปจ้า ใส่ได้ใส่โดดได้โดดค่ะพี่ใครอยู่เหนือคำว่ารับรับพาไปเลยค่ะพี่ไปค่ะรายการนี้อ่ะ อ่ะเรียบร้อยค่ะพี่ใครได้ไปน้องยินดีด้วยค่ะลูกค้าจ๋าถูกใจไม่มีคำว่าแพงค่ะพี่สัญญาณขึ้นที่ใครรับไปเลยค่ะลูกค้าเลขโค้ดและ number แปดศูนย์แปดค่ะรายการนี้ค่ะ โหหวานมากเลยอ่ะพี่ เฮ้ย เดี๋ยวอ่ะพี่หนูหนูนะถามพี่ก่อนพี่บิดหมดจ๋า สองพันหก พี่รับไหม พี่รับไหมคะถ้ารับแคปดันหนึ่งให้หนูหน่อยนะรายการนี้สองพันหก
ถ้าไม่รับก็
ใช่
ต่อไปพี่เป็นพี่พงษ์ถ้าหลุด
ใช่ถ้า ถ้าหลุดนะก็จะเป็นพี่พงษ์ได้เนาะนะคะเพราะว่ายังไงพาราไม่หุ้ยพี่เขาดันหนึ่งมาแล้ว
ใช่ อะไรนะพี่ทัก
อ่ะอย่าให้พี่เขาทักมาก่อนนะ พอชื่อพี่เขาก็แป้วๆอยู่นะชื่อเขาพี่โปรไฟล์พี่เขาก็แป้วๆอยู่นะ นะอ่ะแต่พี่จ๋าทักแชทได้เลยนะ
ถ้าไม่ทักพี่พงษ์รับ
ใช่ใช่นะคะใช่
เดี๋ยวให้พี่พงษ์เลย